เอานะ โอเค one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
5 มิถุนายน 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ดูเซ็ตสิครับ ก็ติดลบ 17.16 อยู่ที่ 1132.02 ครับก็นี่ก็คือ โดนเทขายหนักครับหุ้นเดลต้า ดึงเซ็ตหล่นนะครับห่วงเกณฑ์ใหม่ครับ แคปเป็ด เวทกังวลการเมืองซ้ำเติมนะครับการเมืองก็จะเป็น ข่าวเกี่ยวกับสงครามด้วยนะ ไม่ใช่ข่าวเกี่ยวกับแบ่งแยกดินแดนอะไรของเขานั่นแหละครับ ของไทยกับกัมพูชา มูลค่าการซื้อขาย 49,000 ล้านบาท ก็ให้แนวรับไว้ที่ Infogest นะครับให้แนวรับไว้ที่ 1120 ถึง 1130 แนวต้านจะเป็น 1140 ถึง 1150 ครับบทวิเคราะห์จาก Infogest ครับเอาเมาส์พอหายไปไหน เป็นแปลกๆไปวันนี้ตัวที่หนึ่งครับ ลุ้นกลับนะครับตัวนี้ CRC
CRC ราคา 19.30 บาท บวก 60 สตางค์ค่ะ
จุดที่น่าสนใจในการลุ้นกลับมาดูวันนี้นะ จุดต่ำสุดจะเป็น 17 บาท 40 สตางค์นะครับตรงนี้นะครับซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของวันที่ 23 พฤษภาคม หลังจากนั้นครับมีแบงเกอร์เข้าเก็บวันที่ 23 เหมือนกันนะครับเขาเก็บ แบงเกอร์เข้าเก็บแล้วทำให้เขาไม่หลุดแล้วสะสม วันนี้โดดขึ้นไปที่ 60 สตางค์นะครับตัวนี้ ก็เลยมองว่าน่าจะลุ้นกลับ สำหรับ CRC ครับ แนวต้านจะเป็น 21 บาท 78 สตางค์ 80 สตางค์ 21 บาท 80 นะครับต้านแรกนะครับ ต้านที่เป็นจังหวะลุ้นอีกจังหวะหนึ่งก็คือ 24.20 ครับ Time Frame 15 นาทีของ CRC ยังลังเลอยู่นะครับ
CRC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับค้าปลีกและค้าส่งสินค้าค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value อยู่ที่ 1,500 ล้านบาทค่ะ
ครับเป็นหุ้นของแพงนะครับ แต่ทรงกราฟสวยนะจะลุ้นกลับ จะกลับจริงไหมนะครับเปิดที่ 18 บาท 50 ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 19 บาท 60 แล้วก็ปิดที่ 19 บาท 30 สตางค์ครับสาย EMA ครับ EMA 89 จะเป็น 25 บาท 37 สตางค์นี่คือต้านสำคัญนะครับ RSI 38.84 ครับ RSI ไม่สวยสำหรับสายซิ่งนะ volume ซื้อเข้า 39 ล้าน ขายออก 33 ล้าน ATC 7 ล้านครับ
แนวรับ 18 บาท 40 สตางค์ แนวต้าน 20 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 21 บาท 30 สตางค์ค่ะ
ตัวที่ 2 ครับ VGI
VGI ราคา 2 บาท 26 สตางค์ บวก 6 สตางค์
เหมือน Warrant เขาก็ดูน่าสนใจนะ Warrant ตัวสุดท้ายอะ Warrant 4 ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน แนวรับจะเป็น2บาท16นะครับ2บาท16ตอนนี้2บาท26ต้านจะเป็น2บาท32ครับ มองว่ายังไงแต่ดูงบเขาต้องดูงบด้วยนะครับ Time Frame 15 นาทีของ VGI ปิดสวยครับปิดโดดด้วยนะครับเนี่ย
VGI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสื่อโฆษณาค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 132 ล้านบาทค่ะ
ส่งกราฟ Time Frame Day เป็น Sideway Up นะครับ เป็น Sideway Up เปิดที่2บาท22ครับแล้วก็ลงมาต่ำสุดที่2บาท16แล้วก็ชนเขาเรียกว่า เปิดปิดโดดที่2บาท26นะครับ ต้านสำคัญ EMA 89ครับ2บาท58สตางค์แต่ตอนนี้เขาเบรก EMA 200ยัง ต้านถัดไปนะ เอา ลุ้น break EMA 200ก่อนที่จะไปลุ้น break EMA 89 EMA 200ก็คือ2บาท49หรือตีเป็น2บาท50นะครับ RSI 49เอ้ย 47.60 อะไรกันเนี่ยวันนี้ volume ซื้อเข้า22ล้านขายออก32ล้าน ATC 5ล้านครับ
แนวรับ 2 บาท 16 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 38 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ BTS
BTS ราคา 4 บาท 60 สตางค์ บวก 14 สตางค์
ครับ จุดต่ำสุดจะเป็นแนวรับต่ำสุดนะจะเป็น4บาท34เนาะ ของวันไหนเนี่ยของวันที่9เมษายนครับตอนนี้เด้งกลับขึ้นมา ต้องดูว่ามีวอลลุ่มเข้าเยอะไหมถ้าวอลลุ่มเข้าเยอะก็น่าสนครับต้านจะเป็น4บาท80ครับ ตีเป็น82นะจริงๆ82แต่เราตีเป็น4บาท80 Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับสำหรับ BTS
BTS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ค่ะ
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 425 ล้านบาท
พอนึกว่าเป็นเซเลบเกาหลี BTS มีข่าวเนาะ แต่เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน BTS ส่งกราฟก็ time frame day ดูน่าสนใจ ว่าลงมาแล้วยืนได้แล้วเด้งกลับขึ้นไปครับ ดู story เป็นรายวันครับ แต่ว่าหุ้นภาพรวมเขายังไม่กลับต้องสะสมก่อน เพราะเซ็ตลงตลอด เปิดที่4บาท46ครับ ขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่4บาท60 ตอนนี้ต้านของเขาคือ5บาท11 สตางค์ครับ EMA 89 RSI 44.82 volume ซื้อเข้า 43 ล้าน ขายออก 43 ล้าน แล้วมี ATC 11 ล้านครับ
แนวรับ 4 บาท 48 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 82 สตางค์ค่ะ
BTS มีข่าวครับ มีข่าวจากมิติหุ้นบอกว่า BTS งบ พลิกกำไร 2.1 พันล้านบาทครับ ล้างขาดทุนสะสมเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ข่าวจาก อะไรเนี่ยมิติหุ้นครับ
มิติ
เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของ BTS ครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายใช่ไหม ตัวนี้จอ Overbought นะ มองแล้วใช่ไหม C Farm ครับ
ซีฟาร์ม ราคา 1 บาท 5 สตางค์ บวก 7 สตางค์ค่ะ
ชูวิทฟาร์มแนวรับจะเป็นแถวแถว 94 สตางค์ครับ ต้านจะเป็น1บาท8สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้ต้องไปดูไฮใหม่เลยทีเดียว ตอนนี้1บาท8สตางค์เนาะ ต้านถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นลุ้นที่1บาท16สตางค์ครับ16 สตางค์นะครับ time frame 15 นาที เป็นลังเลอะครับ ลังเลนะ ก็คือมีแท่งเทออกแล้วก็มีเก็บแต่ไม่เยอะ 2 แท่งนะครับ time frame 15ครับ
ซีฟาร์ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับฟาร์มปศุสัตว์ค่ะ
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value อยู่ที่ 38 ล้านบาทค่ะ
นี่พ่อมองจอ overbought นะเนี่ย นะครับจอ overbought ก็ต้องเสี่ยงพักครับ แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจ ซีฟาร์มเปิดที่ 98 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท8สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่1บาท5สตางค์ ก็เบรกไปทุก EMA แล้วครับ 8 EMA 89 จะเป็น 82 สตางค์ EMA 200 จะเป็น1บาท1สตางค์ RSI เจาะ overbought ครับ 66.36 volume ซื้อเข้า 18 ล้าน ขายออก 15 ล้าน ATC 3 ล้านครับ
แนวรับ 98 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 20 สตางค์
ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับสำหรับ C Farm นะครับ ตรงนี้มี volume เก็บนะครับ ช่วงนี้นะมี volume เก็บในภาพรวมของ Time Frame Week นะครับ ก็คือตีเป็นแท่งละวันใช่ไหมนี่ก็ 5-6 วันก็เป็นสัปดาห์หนึ่ง แล้วเขายืนเหนือ EMA 200 นี่คือจุดที่น่าสนใจครับ แต่ว่ามันจะสลับอ่ะ2วันพัก 2 วันพัก สำหรับ C Farm ครับ หมดข่าวเนาะโอเคครับหุ้นซิ่งนี้ไทยโชคดีวันพฤหัสครับ สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 5 ถูกไหม